ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมช่างพอนาถ่อนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวส่งงานนะครับของคุณออฟนะครับ สั่งมีดมานะครับหนึ่งเล่มนะครับ ใบยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับ ฝักเป็นฝักไม้พยูงนะครับด้ามก็เป็นด้ามไม้พยูงนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ดูความละเอียดนะครับ รีวิวนอกสถานที่นะครับ พอดีมาให้แฟนแพ็คของให้นะครับ ก็ถือโอกาสรีวิวนะครับ ตามนี้นะครับ หมด ทองเหลือง4จุดนะครับ รูเรือเชือก1จุดนะครับ โมเสส1จุดนะครับ ลายสวยๆเลยนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ แอดไลน์มาที่ 0844746818 นะครับ หรือโทรมาที่เบอร์ 0844746818 นะครับ สอบถามราคาได้นะครับ นะครับ ไม่หลุดนะครับ ครับ ขอบคุณครับ